เห็นไหมเห็นพี่เขาทำงานไหมน่ะนู่น Good boy, good boy เก่งจังเลยลูกใครเอ่ย No, not give to you. Just let him touch a little bit. เออไม่กลัวลูกไม่กลัว <laughs> LP, not for you. อันนี้ฝีมือวิลเลียมปลูกเองเลยนะคะอันนี้คือเขาช่วยแม่ปลูกค่ะ พวงใหญ่มากค่ะทุกคน <laughs> ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ มีแตกด้วย Cheeky Elvie. Careful. Look, look at naughty boy.
I gotta get that cat heifers in.
Okay, bye. Go.
I don't want you in the yard when I'm trying to get them in.
I'm gonna go in the yard now. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ 12-13 องศาค่ะ เริ่มมีแดดนะคะ จริงๆประเทศนี้นะคะ ช่วงนี้จะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วค่ะ วันนี้เอก็ไปส่งวิลเลียมที่ kindy ที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวขากลับ แล้วก็จะ พาทุกคนแวะไปดูวัวนะคะ เป็นวัวพันธุ์ดั้งเดิมค่ะ คือมันไม่ค่อยมีคนนิยมเลี้ยงแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นวัวค่อนข้างที่จะโตช้าค่ะ แต่มันน่ารักมากเลยนะคะ ตัวมันเหมือนหมีค่ะ จะเป็นตัวสีดำแต่ว่าตรงกลางลำตัวจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ขนค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนแวะไปดูกันค่ะ อย่างที่เอ๋เคยเล่าให้ทุกคนฟังอะนะคะว่าประเทศออสเตรเลียเขาจะเป็นประเทศที่เกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็ปศุสัตว์ด้วยนะคะ และที่เอ๋อยู่ก็จะมีพวกปศุสัตว์แล้วก็เกษตรกรรมด้วย ปศุสัตว์ก็จะเป็นพวกวัว พวกแกะ พวกม้านะคะ เกษตรกรรมก็จะเป็นพวกองุ่น แอปเปิลพวกพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะ แต่ว่าโซนที่เออยู่เนี่ยเขาจะเลี้ยงวัวกับแกะเสียเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ฟาร์มที่เอพามาดูวันนี้นะคะ จะเป็นฟาร์มวัวเป็นพันธุ์ Belt Galloway ค่ะ ถ้าภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าภาษาไทยเขาจะเรียกว่าพันธุ์เข็มขัดแกลโลเวย์ค่ะ คือมันน่ารักมากเลยนะคะ มองเห็นไหมคะว่าวัวแต่ละตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวสีดำแล้วก็มีเส้นสีขาวตรงท้องอะค่ะมันเป็นเหมือนเข็มขัดนะคะ เข็มขัดรอบตัววัวนะคะ แล้วเขาก็จะขนหนาด้วยนะคะ ทุกวันนี้ที่นี่เขาจะไม่ค่อยนิยมเลี้ยงเยอะนะคะ แต่ก็จะมีเห็นเป็นบางส่วนนะคะ คือไม่ใช่ว่าเนื้อเขาไม่ดีหรือว่าเขามีข้อบกพร่องอะไรนะคะ เป็นเนื้อที่พันธุ์ดีอีกพันธุ์หนึ่งค่ะ เป็นวัวพันธุ์ดีอีกพันธุ์หนึ่งอะนะคะ แต่ว่าเวลาเลี้ยงอะเขาจะเจริญเติบโตช้ากว่าพันธุ์แองกัสหรือพันธุ์ชาโลเล่นะคะ เพราะฉะนั้นคือทางโซนฝั่งที่เออยู่เนี่ยเขาก็จะนิยมเลี้ยงพันธุ์แองกัสเสียเป็นส่วนใหญ่พันธุ์แองกัสกับชาโลเล่นะคะ แต่เวลาเอไปส่งวิลเลียมไปโรงเรียนนะคะ ก็ชอบแวะมาดูตลอดเลยค่ะ เพราะว่ามันน่ารักค่ะ ตัวมันเหมือนหมีเลยนะคะทุกคน คือตัวมันดูเหมือนมันอ้วนด้วยนะคะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะ ว้าว จับกระต่ายได้ ไหนดูสิ มันชอบแอบมากินผักแม่ดีนักดีใช่ไหม วันนี้เราจะกินต้มกระต่ายดีไหมลูก <laughs> กินต้มกระต่ายดีไหมลูก โอ้ย ตัวยังเล็กอยู่เลย ดูสิ ทำไมมันเหมือนแมวเลย โอ้ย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  ลูกมันไม่แฮปลูก เฮ้ย กระต่าย Can you say that กระต่าย Rabbit
Rabbit, duck,
กระต่าย
กระต่าย
Can you give to baby? No, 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 put him out, they're gonna go. Give to baby. Maybe baby want to see. Where is the baby? Babe! ไปแล้วไปแล้ว Babe! เอาคนบางคนก็วิ่งอยู่ในสวน แอลบี้นี่ตาบอดแน่เลย มองไม่เห็นกระต่ายนี่ เอ้ยเอ้ยโอ้ยน้องกลัว น้องกลัว น้องกลัว เอ้ยน้องกลัวกระต่าย Just slowly กระต่ายอย่าให้น้องกลัว โอ้ Don't give to him, he gonna eat. Albie, we not let you eat. Naughty. กินไม่ได้ โอ้ยน้องกลัวกระต่ายแล้วลูก น้องกลัวกระต่ายอาลาซากลัวกระต่ายใช่ไหมลูก Albie, we not gonna give to you. You can't eat. แหมมุดหากระต่ายกระต่ายหายไปไหนตามกระต่ายไม่ทันแอลบี้นี่ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> โอ๊ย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  No, not give to you. Just let him touch a little bit. เออไม่กลัวลูกไม่กลัว <laughs> Albie, not for you. William, just be nice, please. เล่นเบาๆลูกเดี๋ยวจะเล่นแรงเดี๋ยวมันตาย I know อย่าเล่นแรงเดี๋ยวมันตาย ให้น้องเอาให้น้องจับใหม่เร็วๆให้น้องจับใหม่ Let him touch a little bit. See, see, he exciting now. Come on. See, he exciting now. Just slowly, slowly, just a little bit. โอ้ยน้ำหูน้ำตาขี้มูกไหลหมดเลย Just a little bit slowly นะ just slowly นั่นน่ะโอ้โอ้อุ้ยอุ้ย exciting อุ้ย exciting <laughs> อยากเล่นก็อยากเล่น กลัวก็กลัว มาพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว Yeah, let them go. T Albie, Albie, stop, Albie. นั่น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 ไป Albie, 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 not for you, Albie, Albie. Yeah, put there. Good boy. Good, very good job. Thank you. ขอบคุณครับ ถอยระวังระวังลูกระวังระวังหอม ระวังหอมระวัง chili โอ้ <laughs> เอาระวังระวัง โอ้ can't you go there? That is garlic. กระเทียมลูกตรงนั้น เออเบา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 เออไปเก่งมากเลยไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเล็กนี่ล่ะ อะไรลูกเอาอะไร ตัวเล็กจะช่วยอะไรฮะ ตัวเล็กจะช่วยอะไร <laughs> ตัวเล็กจะช่วยอะไร ตัวเล็กช่วยร้องเหรอลูกฮะ นอดีอ่ะไปโอ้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 ล้มด้วยเอาเอาเอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเอาไม่ช่วยไม่ช่วยเริ่มหมดแล้วเอาไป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 ไหนลูกไปไหนอ่ะบายไปไหนลูกไปไหนหนูจะไปไหนลูก <laughs> ไปไปไปเออไปนั่งอยู่ตรงนู้นนะลูกนะเออ คนเก่งไปเอาเอาไปนั่งตรงนู้นลูกไปไหน ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ บาย แม่ไปทำงานก่อนนะลูกนะ เออ โอ้ย <laughs> เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลย เห็นไหม เห็นพี่เขาทำงานไหมน่ะ นู่น Good boy, good boy เก่งจังเลย ลูกใครเอ่ย อันนี้ฟักทองนะคะ ประมาณ เอ๋ปลูกประมาณสี่หลุมนะคะ ตรงเนี้ยน่าจะประมาณ 10 ลูกอะค่ะ ที่นับๆกันดูนะคะ เย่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  วีเซลวี เห็นไหมคะ ปีนี้คิดว่าน่าจะทันหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าถ้าหน้าหนาวน้ำค้างมาหน้าออทัมเนี่ยค่ะ เพราะน้ำค้างมันแรงมาก น่าจะได้กินกันอยู่ น้ำค้างแรงใบเบยอะไรก็จะตายหมดนะคะ อีกประมาณเดือนสองเดือนก็เรียบร้อยค่ะ มะเขือเทศนะคะ เต็มเลย Have a look tomato พี่น้ำ มี tomato ให้ทุกคนมาดูพริกฝีมือลูกชายสุดที่รักนะคะ อันนี้ฝีมือวิลเลียมปลูกเองเลยนะคะ อันนี้คือเขาช่วยแม่ปลูกค่ะ พริกปีนี้ก็คงมีแค่ต้นนี้ค่ะที่สวย คือลูกเยอะมากเลยนะคะ ดกมาก เป็นพริกเขียว เป็นพริกชี้ฟ้าที่เราซื้อต้นมาจากบันนิงอะนะคะ อันนี้ก็คงเอาไปทำน้ำพริกค่ะ อาจจะเป็นน้ำพริกหนุ่มก็ว่ากันไปนะคะ แต่โดยส่วนมากเอ๋ก็ทำน้ำพริก ตำน้ำพริกกับทูน่าค่ะ เพราะว่าปลาทูที่นี่ก็ค่อนข้างหายากนะคะ ต้องไปซื้อร้านไทยอย่างเดียวค่ะ เอ้ย พวงใหญ่มาก ได้มาแล้วค่ะ เบ้อเลย พวงใหญ่มากค่ะทุกคน <laughs> ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ มีแตกด้วย ยังไงวันนี้ลาทุกคนไปแล้วนะคะ กับมะเขือเทศพวงใหญ่ๆค่ะ